สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 大家好 ฟ้าเหล่าซือเองนะคะ ห่างหายจากการอัดคลิปวิดีโอใน YouTube ไปนานมาก ๆ เลย วันนี้นะคะก็จะมารีวิวตามหัวข้อเลยวีซ่าท่องเที่ยวออสเตรเลียนะคะ อาจจะดูไม่เกี่ยวกับภาษาจีนสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ในหมวดหมู่ไม่สอนจีนทำอะไรก็แล้วกันเนาะ เราจะมาพูดคุยเกริ่นนำกันก่อนนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือฟ้าเหล่าซือเนี่ยอยากจะไปเที่ยวประเทศออสเตรเลีย แล้วก็คือที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยไปเที่ยวประเทศไหนเลย ที่ต้องใช้วีซ่าก็คือไปเที่ยวแบบประเทศที่เป็นฟรีวีซ่ามาตลอดเนาะ ครั้งนี้ก็เลยเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลองทำวีซ่าด้วยตัวเอง เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดกันว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ จะมีtrick วิธีการทำวีซ่าให้ผ่านอย่างรวดเร็ว ฉบับฟ้าเหล่าซือเองนะคะ ก่อนอื่นเลย ฟ้าเหล่าซือเนี่ยก็เข้าไปหาข้อมูลว่าถ้าเราจะไปออสเตรเลียเนี่ยมันมีวีซ่ากี่ประเภท ซึ่งเราไปเพื่อท่องเที่ยวใช่ไหมวีซ่าท่องเที่ยวเขาจะมีแค่ประเภทเดียวนะคะ ก็คือ sub หกศูนย์ศูนย์ ไม่แน่ใจว่ามันมันอ่านว่าอะไรเนาะเราก็เข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์นะคะ มันจะแบ่งออกเป็นแบบนี้ เป็นการยื่นวีซ่าด้วยตัวเองที่สถานทูตออสเตรเลียเนาะกับการยื่นวีซ่าแบบออนไลน์นะคะ การยื่นเอกสารด้วยตัวเองเนี่ยเราจะต้องส่งเป็นไปรษณีย์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถยื่นออนไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ทุกอย่างก็จะสะดวกตัวเราเองเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่กรุงเทพแบบส่งออนไลน์ได้ทั้งหมดเลยนะก็จะสะดวกกว่าแล้วก็ไม่ต้องใช้รูปถ่ายด้วยนะคะ การสมัครแบบออนไลน์เนี่ยนะคะ ทุกคนเราก็สามารถสแกนเอกสารทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วก็เอาไปอัปโหลดลงในเว็บไซต์นะคะของสถานทูตได้โดยตรงเลย ซึ่งเอกสารที่ต้องเตรียมนะคะเดี๋ยวจะขึ้นหัวข้อให้ตรงนี้เลย ก็จะมีเอกสารเยอะประมาณนึง แล้วเขาก็จะเขียนไว้ว่าเราสามารถ attach ไฟล์นะคะ หรือว่าแนบไฟล์เนี่ยได้สูงสุดกี่ไฟล์ ทีนี้วิธีการทำของเราเนาะก็จะต้องไปสแกนไฟล์นะคะ แล้วก็อัปโหลดลง หลังจากเราอัปโหลดลงเนี่ยเราก็ทำการจ่ายเงิน แค่นั้นก็ถือเป็นการเรียบร้อยแล้วสำหรับการ apply ออนไลน์นะคะ มาต่อกันนะคะ ซึ่งขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก็คือว่าเรา attach ไฟล์ทั้งหมด ก็คือแนบไฟล์ทั้งหมดเสร็จนะคะ จนแน่ใจแล้วว่าเราจะไม่แก้ไขไฟล์ทั้งหมดแล้วนะ ก็กด apply เลยพอหลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะไปที่ช่องชำระเงินพอเราตัดผ่านบัตรเครดิตนั่นคือการสมัครที่สมบูรณ์ แล้วหลังจากการสมัครที่สมบูรณ์นะคะ เราต้องมีการทำ biometric หรือว่าการลงประวัติหลักฐานเรา ก็คือการไปสแกนนิ้วนั่นเอง พอเรา apply เสร็จเนี่ยเราจะได้อีเมล เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาไปสมัคร biometric ซึ่ง biometric เนี่ยก็จะต้องใช้เวลาในการจองนิดนึงนะคะไทม์ไลน์ของฟ้าเหล่าซือจะเป็นแบบนี้นะ สิบแปด นะคะ เริ่มสมัคร แล้วก็ apply เสร็จคือวันที่ ยี่สิบ เพราะว่าเราจะต้องมีเอกสารที่ต้องเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะชำระเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จอง biometric ที่เร็วที่สุด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็หลังจากที่สมัครไป สี่ วันเนาะวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเรานัดทำ biometric นะคะ ที่ในซอยเทอร์มินอลทำ biometric ตอนเที่ยง เขาจะแบ่งเป็นประเทศเลย ใครไปไม่ถูกก็ลองถาม information ใต้ตึกดูก็ได้ค่ะพอเราไปทำ biometric เนี่ยเขาก็อย่างที่บอกเลยเขาจะให้เราสแกนนิ้วสแกนนิ้วนะคะ ลงประวัติแล้วก็ชำระเงินก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย เราก็รอผล ตามอีเมลเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้เวลาพิจารณาประมาณ ยี่สิบ วันขึ้นไป แล้วก็เป็นวันทำการด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าใครที่จะทำวีซ่านะก็ลองเผื่อเวลาสักประมาณบวกลบหนึ่งเดือนดูก็ได้ละกันนะคะ แต่บังเอิญเป็นความโชคดีมากๆเลยนะ ที่ว่าพอหลังจากที่ฟ้าเหล่าซือเนี่ยทำ biometric เข้าไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนวีซ่าก็ grant เลยนะคะวีซ่า grant เนี่ยหมายถึงว่าวีซ่าได้รับการอนุมัตินะคะก็จะได้เป็นอีเมลแบบนี้มาเนาะซึ่งวีซ่าเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะพิจารณายังไงนะคะ บางคนก็ได้ สาม เดือน หนึ่ง ปี สาม ปีนะคะ คิดว่าต่ำสุดเนี่ยจะเป็น สาม เดือนเนาะแล้วก็ หนึ่ง ปี สาม ปีตามลำดับ ส่วนจำนวนครั้งหมายถึง single หรือว่า multiple ก็อยู่ที่เขาพิจารณาเช่นกันนะซึ่งฟ้าเหล่าซือก็ได้เป็นวีซ่าแบบ หนึ่ง ปีมานะคะ แล้วก็เป็นแบบ multiple ซึ่งหมายความว่าใน หนึ่ง ปีนี้ใน period ที่เขาเขียนมาเนี่ยเราสามารถจะเข้าออกในประเทศเนี่ยกี่ครั้งก็ได้ แต่ หนึ่ง ครั้งจะอยู่ได้ไม่เกิน สาม เดือนหรือว่า เก้าสิบ วันนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็จะมาถึงส่วนที่เพื่อนๆรอคอยกันก็คือ trick การทำยังไงให้วีซ่า grant เร็ว ขอบอกกันว่าเนี้ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็วันเวลามันขึ้นอยู่กับทางนู้นพิจารณานะไม่ได้เกี่ยวกับเราซะทีเดียวนะคะ แต่ว่านี้เป็นประสบการณ์ตรงที่มาแชร์ดูคิดว่าอาจจะมีผลที่ทำให้วีซ่าเราผ่านเร็ว หนึ่ง เอกสารเราต้องแน่นคำว่าเอกสารต้องแน่นคืออะไร ตามหัวข้อที่เขียนเลย เขาขออะไรมา วงเล็บถ้ามีเนี่ย optional อย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้อยากใส่ใส่เลย ใส่เข้าไปหมดเลย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาน่าจะ maximum ห้าสิบ หรือ หกสิบ ถ้าใส่ได้ก็ใส่ อยากใส่อะไรใส่เข้าไปเลย แต่ว่าไม่ได้ attach ไฟล์โรงแรมเข้าไปนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆมีญาติอยู่ที่ออสเตรเลีย แต่ก็ไม่ได้ทำให้เรา advantage เพราะว่าเราไม่ได้เขียน invite letter หรือว่าจดหมายเชิญ คืออย่างนี้ทุกคน การไปเที่ยวเนี่ยมันก็จะมีให้ให้เราติ๊กวัตถุประสงค์ว่าเราจะไปเที่ยว เยี่ยมญาติ ไปหาแฟน ไปทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่เนาะ ตรงเนี้ยเราติ๊กเป็น travel ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะมีโรงแรม แต่เราก็ไม่ได้ใส่โรงแรมเข้าไป และถ้าสมมุติเราต้องการจะไปเยี่ยมญาติ เราก็ควรจะมี invite letter หรือจดหมายเชิญจากญาติที่เป็นคนออสเตรเลีย หรือว่าคนที่พำนักอยู่ที่ออสเตรเลีย แต่เราก็ไม่ได้ทำตรงนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีญาติจะใช้ invite letter จะใช้จดหมายเชิญหรือไม่ใช้ก็ได้ ส่วนการจองโรงแรมจะมีไว้จองแบบอ่า refund ได้นะคะ ก็ใส่เข้าไปก็ได้ แล้วก็เขาจะให้เรากรอกนะคะ ช่วงเวลาที่เราคิดว่าจะไปทำไมถึงใช้คำว่าคิดว่า เพราะเขาจะดอกจันไว้ข้างล่างเลยว่า การพิจารณาเนี่ยมันไม่สามารถเร่งรัดได้นะคะ ก็จะตามเวลาที่เขาบอกเลย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะทำอะไรที่มันจ่ายเงินไปแล้ว เผื่อว่าเราไม่ผ่าน หรือเผื่อว่าเราผ่านแต่เราได้ช่วงเวลาที่ไม่ใช่ที่เราจองอะนึกออกไหมทุกคน ก็ทำอะไรเป็นแบบ refundable ได้ก็ดีนะคะ ส่วนตัวฟ้าเหล่าซือเนี่ยยังไม่ได้จองตั๋วเครื่องบิน พอวีซ่า grant แล้วถึงค่อยจองนะคะ แต่ว่าก็เป็นความโชคดีที่มัน grant เร็ว เราเลยจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าประมาณเดือนนิดๆ มันก็เลยทำให้ไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการมี invite กับไม่มี invite นะคะ ข้อดีของการมี invite เนี่ยมันทำให้เอกสารของเราเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีคนเชิญเราจริงๆ แล้วก็อาจจะทำให้ยอดเงิน statement ของเราเนี่ยน้อยลงด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะทำให้เขาเข้าใจว่าเรามีโอกาสที่จะไม่กลับมาเช่นกันค่ะ ทีนี้นะคะจะมาแชร์เอกสารที่ฟ้าเราเธอใช้กันนะคะ อย่างแรกเลยที่เขาต้องการก็คือ หนึ่ง สำเนาพาสปอร์ตของเรานะคะ สอง ที่ฟ้าเราซื้อใส่เข้าไปก็คือหนังสือรับรองการทำงานก็ให้หัวหน้ารับรองการทำงานให้นะคะ สาม เป็นรูปพาสปอร์ตเล่มเก่าๆของเราว่าเราเคยไปที่ไหนมาบ้าง ก็ใช้ตั้งแต่เล่มเก่าเลยนะ เคยไปประเทศไหนก็สแกนให้หมดเลยนะคะ ส่วนประเทศที่ไม่ได้สแตมป์หรือประเทศที่ต้องขอวีซ่าอื่นๆ ก็ไม่แน่ใจว่าทางปลายทางเนี่ยเขาสามารถตรวจเช็คได้มากน้อยแค่ไหน statement ธนาคารย้อนหลัง หก เดือน อันนี้แนะนำเลยว่ามีกี่บัญชีใส่ไปให้หมดเลยทุกคนแล้วก็ travel plan travel plan ตรงนี้เนี่ยขอบอกเลยว่ามันเป็นงานเร่งเนาะ ก็แบบไปแอบก๊อปก๊อปก๊อปมา แต่ว่าเวลาเราก๊อปเนี่ยเราต้อง make sense ด้วยว่าสถานที่ที่เราจะไป หนึ่ง สอง สาม ใน หนึ่ง วันเนี่ย มัน มันใกล้เคียงกันไหม ไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันจะไปตรงนี้ อีกวันหนึ่ง เอ้ย แล้วก็บ่ายโมงฉันจะไปตรงนี้ แต่มันไกลกันมาก อย่างเงี้ยทุกคน มันก็คือเหมือนเราต้องศึกษารีวิวประมาณนึงนะว่า หนึ่ง วันเราจะทำอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตาม plan นั้นซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าเขาก็จะพิจารณาจากแผนเที่ยวเราด้วย เอกสารต่อมานะคะที่แนบเข้าไปด้วยก็คือบัตรข้าราชการ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น optional เนาะ ใครอยากจะใส่ก็ได้ แต่ว่าเราอยากจะใส่เพื่อให้มันดูว่า เอ้ย ฉันจะกลับมาแน่นะ แล้วก็ฉันมีมีหน้าที่การงานรอฉันอยู่ ฉันไปแค่แบบเป็น holiday นะคะ อ๋อ คิดออกอีกอย่างหนึ่งทุกคน เขาจะมีช่องว่างๆแบบนี้นะคะ ให้เราเขียนไม่กี่ไม่กี่ตัวอักษรว่าเราต้องการจะไปทำอะไรที่ประเทศออสเตรเลีย ตรงนี้ฟ้าเราซื้อก็เขียนไปว่า ฉันทำงานแบบนี้แบบนี้ มี holiday สิบ วัน ต้องการที่จะไปหาคุณป้าที่อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย มี plan ที่จะไปเที่ยวกันอย่างนั้นอย่างนี้ แค่นั้นเองค่ะ ตรงนี้ เอกสารต่อมานะคะ ที่ใส่เข้าไปเป็นรูปภาพ จำได้ว่าเอารูปภาพที่เป็นแบบรูปกับคุณป้า แล้วก็รูปคุณป้าแบบรูปพาสปอร์ต รูปที่อยู่คุณป้าที่แน่นอน เพราะเราไม่มีโรงแรมเนาะ ใส่ลงไปใน document อะ เออ Microsoft Word อะ แล้วเราก็อัปโหลดไปด้วยนะคะ ก็คือจะเป็น Family Tree ว่าเขาเป็นป้าเราจริงๆนะ มีความสัมพันธ์กันแบบนี้ มีรูปคู่กันแบบนี้ มีบทสนทนากันแบบนี้ อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งก็จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพราะว่าก็ก็ไม่รู้เหมือนกันใส่ไปก่อน ก็คิดว่าที่สถานทูตเนี่ยก็น่าจะมีคนไทยด้วยนะคะ อาจจะมีผลในการช่วยพิจารณาตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าใครที่มี plan ที่จะทำเนาะก็บวกลบไปประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ เพราะว่าเขา remark ไว้เนี่ยในเวลาปกติของเขาเนี่ยก็คือ ยี่สิบ วันจนถึง สามสิบ วันทำการ นั่นหมายความว่ามันไม่รวมเสาร์อาทิตย์เนาะ เพราะฉะนั้นเผื่อเวลาให้ดีนะคะ สุดท้ายนะคะมารวมค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปทั้งหมดสำหรับการขอวีซ่าครั้งนี้นะคะ การขอวีซ่านะเขาจะคิดเป็น rate เงินออสเตรเลียนะคะ ก็หักผ่านบัตรเครดิตไปเนาะ ค่าสมัครวีซ่าเนี่ยจะไม่ได้คืนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ grant เนาะ จะไม่ได้ approve ก็ตามนะ ค่าวีซ่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ ยู ดี นะคะ ก็ หักบัตรเครดิตไปประมาณ สามพันสี่ร้อย กว่าบาท ก็ตีไปว่า สามพันห้าร้อย บาทแล้วกันเนาะ ส่วนการทำ biometric นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท นี่ก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับการทำวีซ่าในครั้งนี้ค่ะ ขอบอกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะทุกคน เราสามารถทำเองได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาการทำวีซ่าท่องเที่ยวออสเตรเลียด้วยตัวเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยนอกเหนือจากที่พูดไปทั้งหมด ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย